คนใช่ไหม
คนคว่ำหน้าอยู่อ่ะ
เออเหมือนคนน่ะ
คนชัวร์พี่100%
คนใช่ไหม
โทรแจ้งเลยใครอยู่แถวนี้โทรแจ้งเลย
โดนโดน โดนเลยเว้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย ออกมาออกมา โอ้โห เอาดิมาแล้ว มาเนี้ย มีตัวบ้าบแล้วแน่ มาอีกแต้ม เฮ้ยเฮ้ยอย่าลงไปอย่าลงไป มาสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอันเช่นเดิมนะฮะแต่ว่าวันนี้นะครับดูบรรยากาศของเรานะฮะ นี่เรามาอยู่บนเขื่อนท่าทุ่งนานะครับผม มาลองหาเจ้าปลาช่อนปลาชะโดกันดูนะฮะ นี่นะฮะบรรยากาศยามเช้านะครับสดชื่นเหลือเกิน เดี๋ยวลองมาตีกันดูนะฮะว่า จะมี ปลามาโซโล่เหยื่อเราหรือเปล่านะฮะ ตามหาเจ้าปลาช่อนกันดู จะมีปลาช่อนให้เราบ้างไหม เลาะไปเรื่อยๆนะฮะ ไปตามดูกันนะครับผม อุ๊ย ไอ้เหี้ย เอ้าโอ้โห แม่งซ้ำกัดไม่โดน กัดอะไรวะ กัดอะไรวะ ไอ้ห่าไอ้โดกัดกบยาง ไอ้โด กัดยังไงกัดไม่โดนวะ ไอ้ห่า กัดไม่แม่นเลยวะมึงนี่
โอ้อยู่เลยนะอยู่เลย
ติดเลย ไอ้โดกัดกบยาง ตัวลายตัวติ้น โอ้โห กัด กัดไม่โดนนะฮะกระสูบกระสูบ โดน โดน โดนเลยเว้ย เอ้ย เอ้ย ออกมาออกมาออกมา มาแล้วครับ แซม มาแล้วมา โอ้โหมาแล้วนะฮะกระสูบ เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิเฮ้ยเบ็ดสามทางด้วย เดี๋ยวขาแหก โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องปลดมันก่อนนะฮะ ครีม เอาครีมก่อน เดี๋ยวขาแหกไม่ได้เลย มันอันตรายมากนะฮะไอ้เบ็ดสามทางนี่ ปลดก่อน ปลดก่อนปลดก่อน มาแล้วมาแล้ว นี่นะครับผม กระสูบตัวแรก <laughs> ขึ้นมาเขื่อนนะฮะนี่ ได้กระสูบนะฮะหนึ่งโต อย่างทุลักทุเลนะฮะบอกเลยโอ้โหนี่ <laughs> กระสูบน้อยกรอยใจทุลักทุเลนะฮะขนาดตัวเล็กๆนะลมก็แรงนะฮะผม เรือก็ไหล มาแล้วหนึ่งแต้ม เดี๋ยว ใส่โซกไว้ก่อนดีกว่า เผื่อได้พวกมันอีกนะฮะ มา มันต้องได้อีกนะฮะ นี่เห็นขึ้นอยู่เห็นขึ้นอยู่ เห็นขึ้นอยู่ เห็นขึ้นอยู่นะฮะ ไม่รู้จะโดนหรือเปล่านะ มา เอ้ยลมก็โห ลมก็พัดดีเหลือเกิน มาลองดูนะฮะแถวนี้น้ำตื้นทั้งหมดเลยนะ ตอนแรกคิดว่าจะลึก ช้าเดี๋ยวมันไปแล้วนะ มันบอกช้าเดี๋ยวมันไปแล้วนะ มันอุตส่าห์กัดให้เห็น เดี๋ยวบอกโหรอนานแล้วเนี่ยพายช้ามันบอก
เหนื่อย
<laughs> แถวเนี้ยตื้นหมดเลยตื้นไปจากข้างนอกเลยอะ น่าได้ลุ้นแถวนี้แหละ โอ้โห เอาดิมาแล้วมาแล้ว <laughs> ไอช่อนเขื่อน <laughs> ไอช่อนเขื่อนตัวแรกมาแล้ว <laughs> เว้ย ไอช่อนเขื่อนตัวแรกพายเรืออยู่นาน <laughs> พายจนหอบ มาสักทีไอ้หนู นี่นะฮะกบยางนิวตรอนนะครับผม ไอช่อนเขื่อนตัวแรก ยางนิวตรอนนิวตรอน นี่ครับผมถ่ายรูปก่อน นี่นะฮะก็เจ้าได้มาจากเจ้ากบยางนิวตรอนตัวเดิมนะสีส้มนะครับผม มาเดี๋ยวเราก็ ตีกันต่อนะครับผม มาเนี้ย มีตัวบ้าบแล้วแน่ มาอีกแต้มหนึ่งแล้วโอ้โห โอ้ยตัวโคตรใหญ่อะ แม่งติดสาลายโอ้โห ส่งแล้วมันกัดทีแรกกัดไม่โดน หูใหญ่เลยอะ งัดขาลายทั้งกออะ แม่ง ไอ้ย่าบัดอะเฮ้ย คนใช่ไหม
คนคว่ำหน้าอยู่อ่ะ
เออเหมือนคนน่ะ คือแน่เหมือนเท้าสองข้างอ่ะ
เออเว้ย
แน่หัวใช่ป่ะ
จำยิงปลา
ดำมานานอย่างนี้แล้ว
ดำหรือเปล่าพี่
แต่นานแล้วนะ ดูดิ เขาดำตื้นงั้นน่ะเหรอ
ก็แล้วคนแถวนี้ดิ
คนชัวร์พี่ 100%
คนใช่ไหม
อ่ะ
คน
โทรแจ้งเลยใครอยู่แถวนี้โทรแจ้งเลย
เนี่ยนิ่งเห็นไหมล่ะ
ไม่เขายิงปลาหรือเปล่า
ก็แต่ทำไมเขานิ่งจังอะเขาจะไม่ได้ยินเราเลยเหรอ เรามาขนาดนี้ไม่ได้ยินเราก็ไม่น่าใช่อะนะ ใช่ปะล่ะ เห็นป่ะ
หาย
เขาเงียบอะมันไม่ คือเขาเงียบแบบไม่น่าใช่แล้ว เนี่ย
ใส่แว่นอยู่เลยป่ะน่ะ
นิ่งเลยเห็นปะล่ะ
ใช่โอ้กระดิกแล้ว
ปะโท โอ้ ใจเสียหมด
ใส่หน้ากากกันนี่ไง
โอ้โหแป้วเลยเราก็จะมาตกปลา หนาจะกระดิกตอบสักนิดหนึ่งก็ไหม มันกัดอะไรวะมันกัดอะไรวะ มันใช่ปลาช่อนเปล่าวะ เฮ้ยอย่าลงไปอย่าลงไปขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ อย่าลงไป เฮ้ย ขึ้นมาก่อนเลยอย่าหลุด โอ้โห เมื่อถามมันใช่ปลาช่อนเปล่าเนี่ย ฮะ
โชว์ปลาเลยครับ
อีกแต้มแล้วนี่
นี่บัลโล
มิดคอมิดคอ นี่
พี่จะไม่ได้ปลาเลยเหรอ
เลือดระท่วม มึงมีเพื่อนแล้วไอ้หนู
ว่าแต่เราจะนั่งอยู่บนเรือทำไมพี่
ฮะ มันจะเป็นช่วงๆอะดิ มันจะลึกเป็นช่วงๆอะดิ โอ้โหยังจะหลุดอีก อะไรวะ ปาโท หลุดไป3ทีแล้วนะเฮ้ย4แล้ว เล็กสุด <laughs> ไปวันนี้ก็พอกันนะฮะนี่ก็เที่ยงแล้วนะครับผมโอ้โหอย่างร้อนนะ นี่คือช่วง ได้ไป หลุดไปหลายตัวนะฮะหลุดไปน่าจะมี 4-5 ตัว แล้วก็ได้มานะ3ตัวนะฮะช่อน2กระสูบ1นะครับผม ไว้ก็ เดี๋ยวมีโอกาสน่าจะเอาเรือมาลงพายอีกนะฮะ เพราะว่าเรามาผิดเหลี่ยมนะผมว่าไม่งั้นเมื่อเช้าเนี่ย ช่วงเช้าน่าจะได้อีกหลายตัว ไงก็ ไว้ ติดตามกันใหม่ทริปหน้านะผม ว่าผมจะไปเดินตีเลยจะเอาเรือมาลงนะฮะนี่ก็โอ้โหจ้วง มีแต่สาหร่ายนะฮะ จ้วงยับยับไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมทีนี้สวัสดีครับ